มึงฟังเฮียดีๆนะ ที่แปลงนี้ 65,000 บาท ไอ้โคตรถูกสัตว์
เฮียจะพาทุกคนไปพูดถึงเรื่องที่ดินนะครับ ที่เฮียจะพาทุกคนดูก่อนดูด้านหลังนี่ ดูด้านหลังนี่เห็นไหม เห็นไหมสวยปะสวยไหมสวยปะข้างหลังเนี่ย30 ไร่นะครับ แล้วก็จะมีโซนด้านหน้าอีกนิดนึงไม่รู้กล้องเห็นไหมนะครับ ตรงนี้อีกประมาณ 30 ไร่นะครับ ซึ่งถามว่ามันห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณสัก 30 โล 25 โล 30 โลครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณอย่างที่บอก 25 นาที 30 นาทีก็มาถึงแล้วตรงนี้นะ ที่ดินสวยไม่สวยมึงวัดใจถามใจตัวคุณเองนะครับเฮียบอกตรงว่าที่ขนาดเนี้ยสวยงามขนาดเนี้ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ถามว่าตรงนี้เอาน้ำมาจากไหนนะครับ ตรงนี้ผ่านน้ำมาจากไหนตอบคำตอบก็คือ มันจะมีคลองนะครับ คันคลองสาธารณะอยู่ แล้วดึงน้ำมาจากแม่น้ำน่าน ฟังนะครับ ฟังดีๆนะ ดึงน้ำมาจากแม่น้ำน่าน เพราะฉะนั้นทำนาได้ตลอดทั้งปีครับ ไม่ต้องห่วงไอ้เหี้ยว่าน้ำจะแห้งไหม ไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยน้ำกูจะแห้งไหม ไม่ใช่นะครับ นี่น้ำนะครับ ไม่ใช่น้ำจากนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่โดนมาหลายปีแล้วมันจะแห้ง อันนี้เฮียพูดตรงแบบว่าวะไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้ครับ สามารถทำนาได้ทั้งปี อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเราเข้าไปคุยกันในรถดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เอาว่าให้ดูกันคร่าวๆตรงนี้ก่อน ที่ดินจำนวน 60 ไร่นะครับ เจ้าของมีอยู่มีกันอยู่คนเดียวมีที่ดินทั้งหมด 2 แปลงโฉนดละใบละ 30 ไร่ สวยไหมถามใจพวกมึงดูอ่ะถามใจพวกคุณดูเลย ไม่สวยดูเอาแล้วกันครับเฮียพูดได้แค่นี้แหละเฮ้ยเดี๋ยวจะไปเล่าประวัติเรื่องที่ดินให้ฟังว่าทำไมเฮียถึงต้องขายนะครับ แล้วมันเพราะอะไรนะ จริงๆไม่ใช่ที่ดินของเฮียหรอก เป็นที่ดินของลุงคนนึง เดี๋ยวเฮียจะไปเล่าประวัติให้ฟังนะครับว่าที่ดินแปลงเนี้ยจริงๆเฮียไม่ได้เอาค่านายหน้าเลยครับแม้แต่บาทเดียวนะ แล้วเฮียจะพาให้ทุกคนได้เห็นว่าภาพมุมสูงของที่ดิน2แปลงนี้มันสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า
สวัสดีทุกคน วันนี้เฮียนะครับจากช่องหนุ่ม Property นะวันนี้เฮียมีที่ดินนะครับที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับจำนวนพื้นที่จำนวนทั้งหมด 60 ไร่นะครับมันเป็นที่นามันแยกออกเป็น 2 แปลงนะครับแปลงละ 30 ไร่นิดๆเศษๆถามว่าเพื่อนๆครับพิกัดอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ที่แสนตออุตรดิตถ์นะครับการเดินทางมาที่ดินแปลงตรงเนี้ยไม่ได้ยากเลยถ้ามึงมีตีนมึงก็เดินมานะครับจากที่ตัวเมืองทำคิดว่าเดินไหวประมาณ 30 โลนะครับ30 โลนะจากตัวเมืองอุตรดิตถ์แต่ถ้าเกิดว่ามีตังขึ้นมานิดขี่รถเครื่องมาครับจากตัวเมืองมาประมาณสัก30 นาทีก็ถึงแล้วแต่ถ้าเกิดมีตังกว่านี้อีกหน่อยนะขับรถยนต์มาดูได้เลยครับที่นี่นะประมาณห่างจากตัวเมืองมาโอ้ย20 นาทีไอ้20 นาทีนวดกระปูแป๊บนึงก็เรียบร้อยแล้วแตกกันแล้วนะครับ <laughs> คืออย่างนี้เฮียจะบอกก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากตัวเมืองอุตรดิตถ์25 นาทีโดยประมาณการเดินทางก็คือเมื่อคุณถึงสี่แยกวังศรีสูบอุตรดิตถ์แล้วใช่ไหมให้คุณมาตรงมาทางโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะนับจากโรงงานเส้นโรงงานน้ำตาลมาอีกประมาณแค่ประมาณสัก15 โลไม่เกิน20 โลก็ถึงแล้วครับที่ดินเป็นโฉนดนส.4 คุดแดงมึงไม่ต้องไปกลัวว่าเฮียจะไปเอาที่ภปท.5 มาให้มึงอย่างนี้ไม่ใช่นะกูไม่เล่นภปท.5 เล่นกันมาเจ็บนะครับคนบางคนยังไม่ติดคุกเลยอยู่แถวไหนนะทำฟาร์มเล้าไก่อยู่แถวแถวราชบุรีงี้เหรอ <laughs> กูไม่พูดละกันใครนะรีวิวที่กันไปที่กันมาจะพากันติดคุกกันหมดนะครับไอ้เหี้ย <laughs> อ้าวเฮียจะบอกก่อนที่ดินตรงนี้มันจะเป็น2แปลงนะมึงแปลงหนึ่ง30 ไร่อีกแปลงหนึ่ง30 ไร่นะครับ30บวก30แต่ว่ามันคนละโฉนดกันแต่ไม่มีปัญหาพวกมึงก็ซื้อไปมันอยู่ข้ามถนนนี่ไอ้เหี้ยแค่เดินข้ามหากันก็ได้แล้วนะครับที่นาแปลงนี้อย่าบอกก่อนว่าน้ำมาจากไหนน้ำจากแม่น้ำน่านนะครับผันเข้ามารับรองแม่น้ำน่านเนี่ยมึงทำนาได้ทั้งปีมึงอยากทำมึงก็ทำไปถ้ามึงไม่กลัวว่าราคาข้าวรัฐบาลลุงตู่เขาจะให้มึงเยอะกว่านี้นะกูบอกตรงๆ <laughs> แล้ว สำหรับเศรษฐีที่ดินนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเฮียถ้าซ้อซื้อไปแล้วมันจะมีคนเช่าต่อไหมวะเฮียซ้อฟังผมมันมีคนรอเช่ามึงอยู่แล้วไอ้เฮียไม่ต้องกลัวเชื่อเฮียนะครับซ้อทั้งหลายทรงผมกับบังลมบอกโอ้ซ้อจะซื้อไปเก็งกำไรหน่อยนะหนุ่มอย่างเงี้ยมันมีคนเช่าอยู่ไหมโอ้ยบอกเลยมีนะครับแทบจะแย่งกันตายด้วยโอ้โหอีกนิดนึงนี่กระทืบกันแล้วนะเฮียจะบอกให้นะครับนะมาเช่ากันได้แล้วถามว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเฮียเล่าให้ฟังมาอุตรดิตถ์บางคนนึกถึงอะไรครับบางคนนึกถึงลังสาดนึกถึงลองกองนึกถึงลับแลน้ำตกแม่พูนภูสอยดาวอะไรอย่างนี้นะก็นึกถึงกันไปครับอันนี้คือสายท่องเที่ยวแต่สำหรับเฮียกูเหรอ <laughs> เอาเลยครับยุวดีนะทางขึ้นโรงพยาบาลมันธนีนะล่าสุดมีซายูริแล้วนะครับรับรอง มาเหอะเดี๋ยวกูบอกเองนะเอาถามว่าที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่ที่ดินแปลงนี้ ราคาอยู่ที่ฟังให้ดีๆ 65,000 บาทฟังอีกครั้งนะครับ 65,000 บาทเฮียจะพูดในคลิปนี้แหละนะ แล้วก็ถามว่า 65,000 บาทราคานี้แพงไหมกับที่นาที่มันติดถนนเป็นถนนลาดยางแล้วที่สวยมากๆสวยไม่สวยถามใจตัวมึงเองดูดิเดี๋ยวเฮียบินโดรนให้ดูนะครับแล้วมึงจะบอกว่าเฮ้ยที่ดินนี้มันสวยจริงๆนะ ครับ แล้วก็ถ้าใครนะมีที่ดินนะครับอยากฝากเฮียขายโอ้ยเฮียช่วยหน่อยช่วยฝากขายหน่อยเดี๋ยวเนี่ยมาลงช่องเฮียได้ครับโทรศัพท์ add ID ไลน์ที่ช่องเฮียได้เลยนะแล้วเดี๋ยวถ้าคุณมีที่ดินสวยๆมีบ้านสวยๆที่อยากจะขายอยากจะปล่อยมือกันนะครับเดี๋ยวเฮียจัดให้ถึงที่กูไปหมดเหนือกูก็ไปนะครับอีสานนี่ประจำเลยกลางใต้ก็ไปได้เมื่อก่อนนะทำอยู่ใต้ดินแต่เดี๋ยวนี้นายหน้ามันเยอะกูต้องเอามาไว้บนดินแล้วทุกวันเนี้ยต้องออกช่อง YouTube เอานายหน้าสายฮาอย่างเงี้ยใครมีที่ดินอยากจะขายติดต่อเข้ามาได้ครับงานฟรีงานไม่ฟรีเฮียเอาหมดนะแต่ถ้าเกิดว่ากูทำแล้วงานฟรีเอาได้บุญก็ช่วยกันไปนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเมตตาเฮียนะครับผมนิดหนึ่ง 3% มาตรฐานราคานี้มาตรฐานแล้วครับผมตั้งใจทำให้ทุกคนอย่างทั่วถึงกูไม่เว้นหรอกไอ้เหี้ยแม้ว่ามึงจะมีที่ดินก็ไม่เท่าไหร่ 5-6 ไร่หรือไร่หนึ่งถ้าอยู่ใกล้ๆเฮียไปขายให้ได้นะครับเอาละครับ ถ้าสนใจที่ดินผืนนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรเฮียวิ่งไว้ข้างล่างนี้นะ หรือกดติดตามช่องนะครับหนุ่ม Property เฮียบอกนิดนึงที่ดินตรงเนี้ย ถ้าใครต่อนะ ถ้าสมมติใครมาต่อราคา ถ้าใครต่อกูขอให้พ่อมึงตายอ่ะ <laughs> พูดตรงๆ ราคา 65,000 65,000นะครับ 65,000ค่าโอนคนละครึ่ง แต่เดี๋ยวเรื่องภาษีอะไรเนี่ย คนซื้อเขาจัดการเอง ถ้ายังคิดต่อเฮียขอให้พ่อมึงตายเลย อันนี้พูดตรงๆก่อน มันไม่มีที่ไหนแล้ว บางคนคิดว่าโอ้ยขนาดนี้มันก็ต้องเล่นกันเท่าไหร่ 150,000 200,000 250,000ไม่ใช่ครับ 65,000ช้าอดหมดไม่รู้เรื่องนะเฮียบอกตรงนะครับ แต่ สักนิดนึงพูดกันตรงๆนิดนึงก่อน ที่แปลงเนี้ยเฮียไม่ได้ค่านายหน้าแม้แต่บาทเดียว เพราะอะไรครับ เฮียไม่ได้เข้าสู่โหมดดราม่านะเฮียจะพูดให้ฟังว่า ที่แปลงเนี้ยมันเป็นที่ของคนรู้จักกัน แล้วก็ เขานะครับ จะส่งลูกเรียนละไม่ใช่ส่งลูกเรียนลูกเรียนใกล้จะจบแล้วครับลูกเรียนเป็นหมอ แล้วน้องเขา รู้สึกว่าจะเรียนปรีคลินิกแล้ว ทีนี้มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายมันเป็นที่ก้อนสุดท้ายของเขา ยังไม่อยากจะให้ทุกคนไปต่อนะครับ บางครั้งการซื้อการขายที่ดินเนี่ย คุณไม่ควรจะไปต่อเขาเกินไป ที่แปลงเนี้ย มันเป็นที่แปลงสุดท้ายของเขาแล้วแล้วก็หลายๆคน โบรกเกอร์หลายๆคนนักเก็งกำไรหลายๆคนครับพยายามจะไปกดที่ดินเขาเพื่อที่ว่าคุณจะมีกำไร แต่ฟังนิดนึงนะครับ ว่า นายหน้าแบบเฮียเนี่ย ต้องดูความเหมาะสมด้วยอย่างเคสเนี่ยเฮียไม่เอานายหน้าแม้แต่บาทเดียวเพราะอะไรครับมันเป็นที่ผืนสุดท้ายของเขาที่เขาจะส่งลูกเขาไปเรียนแล้วก็ไปมีอนาคต นี่คือความหวังของเขาครับเขาส่งลูกเขาเรียน บางคนน่ะสักแต่ว่าจะซื้อจะซื้อจะซื้อในราคาที่มันถูกที่สุดเพื่อที่ตัวเองไปเป็นกำไร แต่คุณหารู้ไหมครับว่าที่บางแปลงมันก็เป็นที่ผืนสุดท้ายของเขาผืนสุดท้ายแล้วในชีวิตที่เขาจะฝากความหวังไว้ได้ นะครับเฮียอยากฝากให้นายหน้าหลายๆคนหรือว่านักเก็งกำไรหลายท่านได้รู้ไว้ว่า บางครั้งการซื้อการขายควรตั้ง อยู่ ในเรื่องของจริยธรรม คุณควรมีจริยธรรมครับ เฮียเป็นนายหน้าอาจจะดูว่าเฮียห่ามๆเป็นนายหน้าสายฮาแต่ในความเป็นจริงแล้วถึงหน้าตาจะกูจะเหี้ยแต่จิตใจเนี่ยกูสุดยอดเลยนะบอกเลย <laughs> เอาล่ะฝากไว้นะครับติดต่อ เบอร์โทรข้างล่างนี้แล้วเดี๋ยวเฮียจะรับสายทุกคนบอกก่อนว่าใครเร็วใครได้ใครช้าไม่ต้องมางอแง นะครับวันนี้เฮียไปแล้วขอให้ท่านโชคดีครับ